เสียงฝีเท้ายังเดินอยู่นะ ยืนแล้วครับ ผมยืนละ สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกับ CG Com Gu Gak กับเกม The Hunter Call of the Wild นะครับผมตอนนี้เรามาอยู่ใน map ที่ชื่อว่า Hirschfelden Reserve นะผมก็เป็นอุทยานแห่งชาติแห่งหนึ่งในประเทศเยอรมนีนะจำลองขึ้นมานะไม่ได้อยู่ในเยอรมนีจริงนะ <laughs> แค่จำลองขึ้นมาเฉยๆทีนี้ ผมก็จะมาวันนี้จะมาล่าสัตว์ไซส์เล็กกันนะก็สัตว์ใน map นี้นะก็จะประกอบไปด้วย มีหมาจิ้งจอกแดง roe deer หมูป่า fallow deer แล้วก็ red deer แล้วก็ไบสันนะผมก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ซึ่ง ผมกะว่า ในแบบนี้ ผมจะมาล่าแถวๆตรงทุ่งฟางนี้นะครับผมเพราะว่าแถวๆนี้สัตว์วิ่งค่อนข้างเยอะอยู่นะ จะใช้อาวุธอะไรนั้นเรามาดูกันนะฮะ loadout ที่ผมจะเตรียมไปในวันนี้ก็จะมี ปืน 7 มม. ซึ่งเป็นปืนที่สามารถยิงสัตว์ได้แทบทุกชนิดใน map นี้นะส่วนนี้จะเป็น Ranger 243 เอาไว้เจอสัตว์ไซส์เล็กๆอย่างจิ้งจอกนะก็สามารถยิงได้นะส่วนธนูอันนี้ผมจะมาเก็บเวลโดยเฉพาะนะครับผมว่าถ้ามีสัตว์ตัวไหนเข้ามาใกล้ๆหรือว่าโดนสัตว์โจมตีผมก็จะใช้ธนู ส่วนกระสุนก็ตามนี้เลยนะครับผม ตอนนี้ดูเหมือนว่ากระสุนของลูกดอกชิ้นใหญ่สุดจะใกล้หมดนะฉะนั้นเติม วิธีเติมก็ง่ายๆหาปืนหรือว่าหาอาวุธที่ใกล้เคียงกด compatible item แล้วก็หา กระสุนที่เราต้องการนะทีนี้ผมก็ซื้อมาแล้วตอนนี้ ทุกอย่างพร้อม caller พร้อมเอามาเตรียมมาหมดแล้วนะอันนี้ไว้เรียก roe deer อันนี้ไว้เรียกกวางตัวใหญ่นะอันนี้ไว้เรียกกวางแดงอันนี้ก็เอาไว้เรียกหมาจิ้งจอกอันนี้เอาไว้เรียก เจ้าหมูป่านั่นเองนะฮะโอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เริ่มกันเลยครับผม map Hirschfelden Reserve เนี่ยผมก็เป็น map ที่เหมาะกับผู้เริ่มเล่นใหม่ๆเลยนะครับเพราะว่า map นี้สัตว์ที่ดุร้ายไม่ค่อยมีนะ อย่างมากสุดก็จะเป็นพวกไบสันกับหมูป่านะผมซึ่งไบสันนี่กว่าจะวิ่งมาหาเราเราก็สามารถจุกหลบได้นะส่วนหมูป่าก็ทำ damage ได้ไม่ค่อยเยอะนะแถมฆ่าง่ายด้วยนะ ส่วนสัตว์ตัวอื่นๆก็อาจจะทำ damage กับเราได้แต่ว่ามันจะไม่ค่อยโจมตีเรานะ มันจะไม่ค่อย aggressive เท่าไหร่ส่วนอย่างมากก็แค่แบบวิ่งสวนทางเราเท่านั้นเองนะครับโอเคตอนนี้ ผมก็มาอยู่ที่ ทะเลสาบเล็กๆใกล้ๆ เอาโพสของผมนะผมก็มาดูว่า น่าจะมีสัตว์อะไรหลงๆอยู่มาหรือเปล่านะ แถวเขตนี้นี่ กวางไว้ยิงง่ายเยอะนะ ก็สามารถมาเก็บเวลเก็บเงินกันได้ ยิ่งถ้าเป็นเนื้อเรื่องโหมด single player นี่ยิ่งได้เงินกันถล่มทลายครับผมเพราะว่า มีกวางให้ยิงเยอะมากนะฮะ โอ้เสียงหมูป่าครับผม หมูป่าซึ่งอยู่ลมก็ไม่ได้พัดไปหามันด้วยนะฉะนั้นโอเค เจ๋ว มาก
I saw some tracks in that area earlier this morning. Hold on, I'll send the coordinates.
ตกใจหมด เสียงคนนี้ก็คือแบบเวลาเราไม่เจอสัตว์อะไรนะเขาจะมาร์กจุด สัตว์เอาไว้นะแต่ว่า เราได้ยินเสียงหมูป่าแล้ว ก็เรียกมันมาครับ เรียกมันไปประมาณ 3-4 อูฐนะครับผมจากนั้นก็ หาพุ่มซ่อนตัวนะครับผม ผมได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กแต่ไม่เห็นตัวมันวะ ในทางซ้ายมือฮะ คนได้ยินไหมครับ อยู่หน้าผมนี่เลย เดินมาแล้ว ผมเตรียมธนูแล้วครับ นี่แน่ มันเห็นผมแล้วมันเห็นผมแล้วเห็นผมแล้วอุ้ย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 โอเค ไม่ทำอะไรแล้วไม่เป็นไรนะใจเย็นโอเค โอ้โอ้โอ้ดุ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 อุ้ย ไปไหนละไปไหนละ เลือดหมดยังเลือดใกล้หมดยังอีก 25% ครับ 25% ผมยิงใส่มัน2ดอกนะผมไม่อยากยิงเพิ่มแล้วเพราะว่า เดี๋ยวแต้มของหมูจะลดลงนะ โอเคสิ้นฤทธิ์แล้วนะครับ เป็นหมูน้อย very easy โอ้โหเข้ากระโหลกเต็มๆครับผม ใช้ broadhead ไซส์กลาง ถือว่าอ้าว โอเค โดนตรงหัวนะก็เลยแบบทำให้ trophy เสียหายนะผมก็เลยได้แต้มแค่นี้เองนะโอ้ไม่น่าเลย นี่แหละครับผมข้อควรระวังนะแต่ว่าเงินก็ยังได้อยู่แต่ไม่เยอะเท่าที่ควรนะครับ มีตัวผู้อยู่ด้วยนะครับ ระดับ Easy Level 4 ถือว่าไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นะผมขอเข้าไปใกล้ๆก่อนเนาะเพื่อจะได้ ยิงแบบ ระยะที่ผมมั่นใจกว่าเดิมนะ ตอนนี้เราอยู่ใกล้มันประมาณ150กว่าเมตร ผมจะอยู่ในต้นไม้ต้นนั้นนะนี่จะซ่อนตรงนี้แล้วก็จะเรียกให้มันเข้ามาใกล้ๆเรา เพื่อจะได้ยิงสะดวกนิดนึงนะ โอเค ตอนนี้กวางทุกตัวยัง อยู่ในสภาพที่ไม่ตกใจนะ โอเค การที่จะเรียก fallow deer เข้ามาใกล้ต้องใช้สิ่งนี้ครับ เหมือนเสียงเขากวางกำลังขัดสีกับกิ่งไม้นะ ตัวผู้ล่ะตัวผู้อยู่ไหนตัวผู้ที่ผมต้องการ อยู่ตรงนั้นอยู่นะแต่ตัวเมียมาแล้วนะ อย่าเห็นเรานะอย่าเห็นเรา ถ้าเห็นปุ๊บฝูงอาจจะเตลิดหนีไปได้นะ ผมใช้ปืนรอเลยแล้วกันกลัวมันจะเห็นเราก่อนนะ อยู่นั่นครับ ผมต้อง ใจเย็นๆนะถ้ามันวิ่งนี้คือผมต้องอันนี้แล้วล่ะ ผมต้องยิงมันจริงๆละโอเคมันวิ่งแล้วครับ เอายิงโดนต้นไม้ครับผม โอ้ไม่น่าเลยมีต้นไม้บังอยู่ ไม่เป็นไรน่าจะเดี๋ยวก่อน อยากจะใช้ธนูยิงนะแต่ว่า ไม่ทันแล้วนะครับ โอเคมันอยู่ข้างหน้าผมนะ ค่อนข้างยิงยากเพราะว่ามันมีตัวผู้กับมันมีตัวเมีย <laughs> กำลังบังอยู่นะ เดี๋ยวผมจะลองยิงส่วนคอมันดูนะน่าจะโดน โอเคตายเลยครับผม โดนนะโอเค โอเค ผลงานเรา fallow deer ตัวผู้นะผม มา เก็บมาเลยครับ เอาโอเคได้เป็น silver นะผม โดนลำคอเลยนะฮะ โอเค เอ้ย fallow deer กำลังวิ่งด้วยไหนดูซิ คาที่เลยครับผมโอเค เป็นตัวเล็กนะก็ อาจจะดูเขามันอาจจะไม่ใหญ่มากนะแต่ว่าดูแล้วก็ยิงซะหน่อยนะครับ ตายเลยนะคาที่เลยนะผม ก็คงจะ ปืนที่ผมใช้นี่ค่อนข้างแรงนิดนึงนะกับการยิงกวางไซส์นี้ เอาละไปดูนะว่า ผลงานเราจะได้กี่คะแนนนะ โอเคมาดูกันนะว่า fallow deer ตัวจิ๋วตัวนี้ ได้กี่คะแนนโอ้ยิงโดนลำไส้นะ ถือว่าเงินก็ได้ดีอยู่นะแต่ว่าไซส์เล็กนะเขาเลยไม่ค่อยโตเท่าไหร่ โอเคก็เก็บมานะฮะโอ้อยู่นั่นเองอยู่นั่นเองเจอแล้ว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  แต่มันคงหนีนะเพราะว่ามันได้กลิ่นเรานะ นั่นนะเดินหนีไปแล้วครับ ผมจะอ้อมออกขวานิดนึง เฮ้ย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  ลองดูครับเดี๋ยวลองดู ยิงโดนนะผมน่าจะตายด้วยโอเค โห ยิงในมุมมืดๆเลยนะเมื่อกี้ นั่นครับอยู่ตรงนั้น เจ้าหมูน้อย ซึ่งดูแล้วจะตัวไม่น้อยนะ เก็บมาอู้ได้โกด้วยยิงโดนปอดขวาสวยๆครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแลนด์มาร์คจุดหนึ่งนะที่ สามารถมาเข้าชมได้ในเกมนี้ก็คือเป็นป้อมปืนนะของกองทัพเยอรมันในสมัยสงครามโลกครั้งที่2นะดูแล้วคอนกรีตแบบนี้เป็นของเยอรมันแน่นอนนะผม ตรงนี้ก็เนาะเป็นอุทยานแห่งชาติในประเทศเยอรมันนะก็จะมีร่องรอยในสงครามให้เราได้ชมกันนะ ให้ดูแล้วตัวนี้นะผมนี่ครับผมตอนนี้เราอยู่เราที่ Schönfeld Bunker มันก็จะถ้าแปลเป็นภาษาเยอรมันจะแปลว่าทุ่งสวย <laughs> บังเกอร์ทุ่งสวยนะครับผม ซึ่งในตรงนี้ก็จะบอกว่าตรงนี้เป็นบังเกอร์ที่ซ่อนอยู่ใน แนวต้นไม้นะครับผมซึ่งถูกใช้โดยกองทัพเยอรมันตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่1นะครับผมไม่ใช่ครั้งที่2นะนี่ครับผมเป็น World War One เมื่อกี้เป็นผมพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ตอนนี้ จิ้งจอกกำลังเรียกหาความตายจากเราฉะนั้น ผมก็จะประทานให้นะ โดยเสียง กระต่ายน้อย เพื่อล่อมันเข้ามานะ ผมว่าผมเห็นแล้วล่ะ เนี่ยนะฮะ โอเคผมจะลองใช้ปืนไรเฟิลกระบอกนี้ยิงดูนะ ระยะมันไกลมากเลยนะเดี๋ยวก่อน ลองยิงดู โอเคน่าจะโดนนะดูแล้ว ใหม่นะเดี๋ยวก่อน อีกลูกหนึ่ง โดนครับผมโอเค เลือดกำลังลดไปตามครับ ถือว่าโชคดีมากที่เราเห็นมันก่อนนี่เจอแล้ว เก็บมาครับโอ้ยิงโดนแถวคอนะแต่เฉียดกระดูกนิดเดียวนะก็เลยเข้าแค่เนื้อ โอเคยิง193นะผม กระสุนก็เลยเจาะไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่แต่ว่าก็ตายไปแล้วนี่ก็คือจิ้งจอกแดง ในป่านี้นะตัวแรก เรียบร้อยเงินได้ตั้ง800เนี่ยเยอะมากครับผม โอเคตอนนี้เราอยู่ในเขตป่าสนแล้วนะก็ในแถบนี้ จะมีควายไบสันค่อนข้างเยอะฉะนั้นผมก็ขอข้ามนะไปตรงนี้ ไปในเขตไบสันกันเลย โอ้เหมือนได้ยินเสียงฝนตก <laughs> โอเคตอนนี้เราก็อยู่ในเขตป่าสนนะผมไบสันจะเยอะมากครับตรงแถวแนวนี้ จะมีไบสันหมูป่า แล้วก็ถ้าโชคดีจะเจอเรดเดียนะผมซึ่งเป็นกวาง ที่ไซส์ใหญ่ที่สุดในเกมในด่านนี้นะไม่ใช่ในเกมนี้นะ เสียงหมูป่าครับ ในป่านี้ ซุ่มได้ดีอยู่ นะครับเดินมาแล้วครับ นี่เสียงหมูสุดเซ็กซี่ของผมเมื่อกี้ถึงกับเดินมาเลย มาละมาแล้วมาแล้วโอเคเดินมาเลยเดินเข้ามาเลยไม่ต้องกลัว ตอนนี้มันอยู่ห่างเราแค่40 เมตรนะผมครับ โอเคมุมนี้ได้นะมุมนี้ ผมเตรียมธนูละ ง้างครับผม อุ้ยอุ้ยอุ้ย เข้าไปในนั้นทำไม ออกมาออกมา เสียงฝีเท้ายังเดินอยู่นะ ยืนแล้วครับผมยืนละ เรียบร้อยโอ้โห นัดเดียวหลับ ตายเลยนะครับผมอู้ ยิงจากปอดขวาไปโดนตับนะผมนัดเดียวจอดเลยครับ เป็นหมูป่าตัวผู้ เจ๋วมาก เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย นั่นมันโรเดียกวางน้อย มันยังไม่รู้นะผมอยู่ตรงนี้ เรียกเข้ามาครับผม กวางโรเดียถือว่าเป็นกวางเวลแรกๆนะที่สามารถล่าได้ง่ายมาก เพราะเป็นกวางไซส์เล็กนะแล้วก็ปืนที่ เกมให้มากระบอกแรกเนี่ย สามารถยิงมันได้สบายๆเลยนะแต่ตอนนี้ผมจะให้มันเข้ามาใกล้ๆเพื่อที่ยิงธนูฮะ มา เข้ามาเลยเจ้าหนูไม่ต้องกลัว ตอนนี้สัตว์มองไม่เห็นเรานะเพราะว่า ตรงขวาล่างเป็นขีดอยู่นะแล้วก็ลม พัดไปลมกำลังอัดหน้าเราอยู่นะตอนนี้ฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าสัตว์จะได้กลิ่น สิ่งที่เราทำได้ตอนนี้ ก็รอให้มันเข้ามานะอู้เดินมาแบบมั่นใจมากครับผม เตรียมธนูเลย เข้ามาอีกเข้ามาอีกเข้ามาอีก มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตอนนี้นี่ ผมยังไม่ชัวร์เรื่องระยะนะครับ โอเคหันข้าง โหเข้าพุ่มไปแล้วนะ เข้าพุ่มนี่ยิงยากอยู่นะ โอเคมา ปึ๊บโดนครับผม แต่ไม่ตายนะไม่น่าโดนจุดตายนะผม โอเค โดนตรงขาล่างนะงั้นแสดงว่า เป็นจุดสีเหลืองนะครับผมที่อยู่ตรงกลางของธนู โอเคโอเค ก็เป็นกวางตัวเมียนะผมอาจจะได้ เงินไม่เยอะเท่าไหร่นะอาจจะแค่แบบ460 บาทเองนะ แล้วก็ trophy rating ก็ไม่มีเลยนะผมเพราะว่ามันไม่มีอะไรให้เก็บนะเพราะว่า trophy type ของสัตว์ชนิดนี้จะต้องเอาส่วนกะโหลกแล้วก็เขานะซึ่งตัวเมียไม่มีนะครับผม ถ้าเก็บศพตัวเมียก็จะได้แค่เงินมาเท่านั้นซึ่งก็ไม่เยอะนะไม่เยอะเท่าตัวผู้ ข้างหน้าผมครับ เจอแล้วไบสัน ยิงมันเลย โอเค ผมใช้7 มม.ยิงนะ ถ้าใช้ปืน อีกกระบอกหรือว่าใช้เฮ้ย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 เดี๋ยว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 มันวิ่งมาหาผม มันจะวิ่งมาหาผม aggressive ด้วย เดี๋ยวก่อน กระสุนเบอร์ใหญ่ โอเค มา มาเลย นี่แน่ โอเค ตายเลยครับผม โอ้หลบทันนะ แม่นี่คือ ไบสัน European Bison นะผมเป็นไบสันใน map ยุโรปนะ ก็จะไม่เหมือนไบสันที่ผมเคยยิงใน Silver League นะ โอเค เรามาดูกันนะ เป็น zero นะ อันนี้คือผมยิงโดนขามันเมื่อกี้นะ คือผมตั้งใจจะยิงให้โดนหัวใจแหละ แล้วผมนึกว่า หัวใจมันอยู่แถวๆตรงนี้นะ แต่ว่าไม่ มันอยู่ตรงนี้ ผมจำมาจากกวางนั่นเองกันแล้ว แบบว่าถ้าเป็นกวางเนี่ยมันอยู่แถวๆนี้ แต่ว่าไบสันจะอยู่ข้างบนนิดหนึ่งก็เลยเล็งพลาดนะ ส่วนตรงนี้นี่ครับผมโดนหัวใจเต็มๆแล้วจากปอดขวาทะลุปอดซ้ายโดนหัวใจด้วยนะ ก็ทำให้มันล้มลงในที่สุดนะผม เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาเจอกับ ฝูงกวางฝูงหนึ่งนะ เป็นฝูง red deer ฝูงใหญ่เลยนะ ที่ผมเจอตอนนี้ก็คือมีระดับ mythical 1ตัว แล้วก็มีตัวผู้อีก2ตัวนะครับผม mythical นี้เป็นตัวที่หายากมากแล้วก็สวยด้วย ซึ่งผมจำได้ว่าผมเจอมันครั้งแรกเนี่ยประมาณปี2ปีที่แล้ว แต่ว่าผมล้มมันไม่ได้นะ ปืนผมมันไม่แรงก็เลยทำให้มันหนีไปได้นั่นเองนะ ส่วนตอนนี้ผมก็ต้องมานั่งคิดแล้วล่ะว่าจะยิงสัตว์ พวกนี้ยังไง จะยิง1ตัว2ตัวหรือว่ายิงทั้งหมดเลยนะ ซึ่งต้อง จัดลำดับความสำคัญดีๆนะ โอเค ถ้าที่ดูแล้ว เจ้ากวาง mythical เนี่ยมันอยู่หลังสุด ซึ่งอยู่ไกลสุดนะ ส่วนเจ้าตัวผู้ที่เหลือ2ตัวระดับ very hard กับ medium จะอยู่ใกล้ๆนะผม ก็ต้อง เล็งให้ดีนะ ซึ่งผมจะล่อมันก็เข้ามาก็ไม่ได้ เพราะว่าเสี่ยงเกินไปนะ โอเค ฉะนั้น ผมเลย ตัดสินใจว่าจะยิง ตัวที่อยู่ทางขวาสุด1ตัว แล้วก็จะยิง mythical นะผม ซึ่งผมจะต้องยิงให้ถึงจุดให้โดนจุดตายทั้งคู่นะมิฉะนั้นผมจะพลาดนะครับ
เลย
ตอนนี้ตัว very hard ได้ ออกมาจากกลุ่มแล้วนะฮะ ซึ่งผมก็ต้องเล็งให้ดีแล้วก็ยิงให้แม่นนะ และจากนั้นก็จะต้องหันให้รวดเร็ว ไปยิงเจ้า red deer ตัว mythical จากที่ผมดูๆแล้วนะ ตัวที่อยู่ฝั่งขวาสุดของฝูงเนี่ย ผมสามารถยิงโดนปอดได้เลยนะ ก็เป็น Vital Hit ได้เลยเนาะ แต่ว่า Mythical เนี่ย มันอยู่ใน มุมที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แล้วก็มันหันหน้ามาหาเรา ฉะนั้นทางเลือกเดียวของผมก็คือต้องยิงให้โดนคอนัดเดียวให้ตายเลยนะครับ ซึ่งอาจจะไม่ได้ diamond ก็ตาม แต่ว่า Mythical อยากได้ ก็ต้องเอาละครับ โอเคผมก็ไม่รู้โดนจุดตายหรือเปล่านะแต่ดูท่าแล้วก็โดนแน่นอนแล้วก็ส่วน mythical นี้ก็ คาที่ครับผม โอเค ไปเก็บผลงาน นี่คือ Red Deer ระดับ mythical ที่ผมตามหามานาน2ปีนะฮะ ก็ มาอยู่ข้างหน้าผมละถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกหน่อยนะ ดูเขามันสิครับสวยมาก เขาสวยมาก ไปโอเคได้มาแล้วรูปหนึ่ง ก็เท่าที่ดูแล้วนะเป็นโกครับผมโดนใส่ลำคอ ก็เก็บซากไปเอาไปตกแต่งที่บ้านนะครับ ส่วนตัวผู้อีกตัวนั้นวิ่งหนีไปไกลพอสมควรแต่ว่าดูแล้ว น่าจะตายนะ โอเคมาเจอแล้วนะครับผม เลือดออกเยอะแบบนี้ ก็ต้องตายแน่นอน โอเค เป็นโกเหมือนกันนะฮะแต่ว่ายิงเฉียดหัวใจไปนิดเดียวนะโอ้โหถ้าโดนหัวใจนี่อาจจะได้แต้มเยอะกว่านี้นะแต่ไม่เป็นไรครับผม ถือว่าเป็นกวางที่สวยอยู่เก็บมาพร้อมกับเงิน นั่นครับจิ้งจอกครับผม เจอแล้ว5 กิโล นี่เนี่ย ตายเลยนะครับผม เฮ้ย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 นั่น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 ไบสันไบสันอีกตัวหนึ่งตัวหนึ่ง หนึ่งนัดครับผมโอเค เหมือนจะวิ่งหนีนะโอเคงั้นผมจะเอาขอแถมให้อีกนัดหนึ่งกับเจ้าไบสัน โอเคเดี๋ยวเราตามไปทีหลังนะ ทีนี้เรามาเก็บซากเจ้าจิ้งจอกก่อน โอ้เป็น silver นะผมยิงโดนกระดูกสันหลังแล้วก็โดนปอดซ้ายนะ ก็ถือว่า ดีอยู่เลยนะโอ้ได้มา 1,400 เนี่ยเกือบ 1,400 นะ ถือว่าดีมากเอาละครับตอนนี้เราไปดูเจ้าไบสันนะกำลังวิ่งอยู่เลยครับ ใช่ตัวนี้หรือเปล่าเดี๋ยวดูแป๊บอ๋อตัวนี้แหละครับผม เลือดใกล้หมดแล้วนะ โอเควิ่งตามฮะผมจะไม่ยิงเพิ่มแล้วนะเพราะว่า ยิง2นัดพอแล้ว เลือดเหลือ 0.25 แล้วนะใกล้ตายละโอเคตายแล้ว เอาละครับ ซากเจ้าไบสันตัวนี้ ก็น่าจะเป็นตัวสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับ เก็บขึ้นมา โอเคชึบ โอเคยิงโดนท้องนะผมก็ไม่ใช่จุดตายนะเลยทำให้ เจ้าไบสันตัวนี้เลือดไหลช้ามากโอเคแต่ไม่เป็นไรถือว่าได้มาละ เอาละครับผมนี่ก็คือคร่าวๆนะผมของแมป Hirschfelden ใน เกม The Hunter Call of the Wild นะผมก็ผมเล่นแค่ส่วนด้านล่างเนาะส่วนด้านบนนี้ก็ มีความคล้ายๆกันนิดนึงนะก็จะเป็นป่าแล้วก็มีภูเขานะตรงนี้ก็จะมีเรดเดียค่อนข้างเยอะอยู่นะซึ่งผมก็ชอบไปล่าบ่อยๆนะผม สำหรับใครที่เล่นเกมนี้แล้วก็อยากจะใช้ทริคที่ผมใช้ก็สามารถทำไปใช้ได้นะผมก็ทุกคนสามารถเอาไปเล่นได้เผื่อจะสนุกขึ้นง่ายขึ้นนะก็นี่คือ loadout ที่ผมเอามาใช้นะก็มี7 มม 243 แล้วก็ธนูนะผมเอาไว้ใช้กับสัตว์ ทุกชนิดใน map นี้ได้เลยนะผมเอาละครับตอนนี้ CG คอมกะก็ขอลาไปก่อนนะผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะผมก็เป็นกำลังใจทำให้ผมอาจจะมีคลิปต่อไปเรื่อยๆนะโอเควันนี้ CG ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ เจอกันครับ